สวัสดีค่ะคุณผู้ชม สวัสดีค่ะพี่น้องประชาชนทุกๆท่านที่ติดตามข้อมูลข่าวสารอยู่ในขณะนี้นะคะ พรุ่งนี้ Esan Zap จะพาคุณผู้ชมไปลุ้นนะคะว่าทางกระทรวงการคลังค่ะ จะนำเรื่องการลงทะเบียนบัตรคนจน หรือว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่เข้าที่ประชุมครม.หรือไม่ และวันนี้เรามาฟังกันชัดๆนะคะสำหรับกระแสข่าวลือในเรื่องของบัตรคนจนที่มีกระแสมาว่า หนึ่ง จะมีการต่อโปรหรือว่าต่ออายุในส่วนของบัตรคนจนไปอีกสองเดือนเดือนละ สามพันห้าร้อย บาท ซึ่งรวมแล้วสองเดือนจะได้รับ เจ็ดพัน นะจริงหรือไม่ และสอง กระแสข่าวที่ออกมาว่าข้อมูลล่าสุดเตรียมเงินใส่บัตรคนจนเป็นเงินสดห้าร้อยบาทซึ่งสามารถกดออกมาได้และก็ใช้เป็นเงินสดได้ในช่วงเดือนเมษายนถึงเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้เป็นเรื่องจริงหรือเปล่าและกระแสข่าวที่ออกมาว่าถ้าหากโครงการคนละครึ่งเราชนะหมดโครงการนี้แล้วเตรียมลงทะเบียนบัตรคนจนใหม่ทั้งหมดทั้งคนเก่าและลงทะเบียนใหม่คนใหม่เตรียมลงทะเบียนใหม่เหมือนกันนะคะเพื่อชิงสิทธิ์ในส่วนของลงทะเบียนบัตรคนจนรายละเอียดกระแสข่าวแบบนี้เรามาติดตามข้อมูลข่าวสารในช่อง Esan Zap ค่ะว่าทิศทางของข่าวจะเป็นข่าวจริงหรือว่าเป็นกระแสแค่ข่าวลือมาให้กับพี่น้องประชาชนได้ดีใจเล่นเฉยๆซึ่งตอนนี้ Esan Zap มีข้อมูลข่าวสารแล้วก็อัปเดตข้อมูลข่าวสารล่าสุดในส่วนของบัตรคนจนจากทางกระทรวงการคลังซึ่งติดตามข้อมูลข่าวสารจากสถานีข่าวกระทรวงการคลังนะคะคุณผู้ชมเดี๋ยวเราไปติดตามข้อมูลข่าวสารกันในช่องค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมช่อง Esan Zap อีกเช่นเคยนะคะถ้าเข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่อง Esan Zap ค่ะตอนนี้นะคะคุณผู้ชมในส่วนของกระแสการลงทะเบียนบัตรคนจนตอนนี้มาแรงมากถ้าถามว่ายุคนี้เศรษฐกิจแบบนี้สวัสดิการจากทางภาครัฐนะมีความสำคัญมากถ้าถาม Esan Zap บัตรคนจนทุกคนอยากได้และก็อยากได้มากๆถือว่าเป็นอีกหนึ่งสวัสดิการที่ทางรัฐบาลเยียวยาประชาชนในช่วงเศรษฐกิจแบบนี้ด้วยนะคะ แต่ถ้ามีการอัปเดตข้อมูลข่าวสารล่าสุดจากสถานีข่าวของกระทรวงการคลัง หนึ่ง โครงการเราชนะนะคะจากข่าวลือหรือว่ากระแสข่าวที่ออกมาก่อนหน้านี้ว่าจะมีการต่อโครงการเราชนะออกไปอีกนะ สามพันห้าร้อย บาทหรือโครงการคนละครึ่งเฟสสามวันนี้เรามาติดตามเรื่องนี้เอาเรื่องแรกก็คือโครงการเราชนะ โครงการเราชนะตอนนี้ไม่มีกระแสข่าวไม่มีข่าวจากทางรัฐบาลนะคะว่าจะมีการต่อเยียวยาเพราะว่าโครงการเราชนะเป็นมาตรการฟื้นฟูเศรษฐกิจแล้วก็ช่วยเหลือประชาชนในการจ่ายค่าครองชีพอยู่ที่ เจ็ดพัน บาทซึ่งตอนนี้โครงการก็ยังคงดำเนินการยังคงทบทวนสิทธิ์ยังคงจ่ายเงินให้กับพี่น้องประชาชนตั้งแต่การลงทะเบียนวันที่ ยี่สิบเก้า มกราคมซึ่งโครงการนี้จะไปสิ้นสุดในวันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้ ห้าร้อยหกสิบสี่ โดยรัฐบาลจะมีการโอนเงินเข้าทุกสัปดาห์แล้วก็มีการสะสมการใช้สิทธิ์จนกว่าจะสิ้นสุดโครงการในการใช้เงินโครงการเราชนะซึ่งแน่นอนโครงการเราชนะไม่น่าจะมีการต่อออกไปอีกสองเดือนนะคะคุณผู้ชมแล้วก็ในส่วนของสองที่มีกระแสข่าวออกมาในเรื่องของบัตรคนจนแล้วก็โครงการคนละครึ่งเรามาตามในเรื่องของบัตรคนจนก่อนหนึ่งในโครงการคนละครึ่งถือว่าผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือว่าบัตรคนจนเป็นหนึ่งในผู้ที่ได้รับสิทธิ์ในโครงการเราชนะนะคะคุณผู้ชมโดยไม่ต้องลงทะเบียนส่วนการจ่ายเงินนั้นแบ่งเป็นสองกลุ่มก็คือกลุ่มที่ได้รับเงินอยู่แล้วทุกเดือนสองร้อยบาทและสามร้อยบาทนะคะโดยโครงการนี้จะสิ้นสุดในวันที่สามสิบเอ็ดมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ถ้าหากยังคงใช้จ่ายได้ก็ใช้จ่ายให้หมดจนถึงวันที่สามสิบเอ็ดมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะคะในส่วนของบัตรคนจนนะที่อยู่ในส่วนของโครงการคนละครึ่งที่ทางรัฐบาลเนี่ยจ่ายเงินผ่านบัตรสวัสดิการให้กับประชาชนเลยนะคะคุณผู้ชมซึ่งมีข่าวลือมีกระแสออกมาว่าถ้าหากมีการต่อบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือว่าบัตรคนจนจะได้รับเงินทันทีและอีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องที่ทางรัฐบาลต่อโปรโมชั่นให้กับประชาชนทันทีเนื่องจากว่าหลายพื้นที่น่ะยังมีการประสบปัญหาเรื่องโควิด สิบเก้า อยู่นะคะเพราะว่าจะช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจเตรียมต่อโปรโมชั่นให้กับบัตรคนจนและก็คนละครึ่งเฟสที่สามออกไปอีกเพื่อความต่อเนื่องของเศรษฐกิจทันทีโดยบัตรคนจนจะเติมเงินเข้าให้ห้าร้อยบาทเตรียมกดออกมาใช้เป็นเงินสดได้เลยสรุปคือตอนนี้นะคะคุณผู้ชมมีคนพูดถึงเรื่องของบัตรคนจนพูดถึงเรื่องของคนละครึ่งแต่ว่าเราตัดไปเลยในโครงการเราชนะไม่มีต่อแน่นอนเพราะทางรัฐบาลยังไม่พูดถึงเรื่องนี้แต่ที่พูดถึงเรื่องนี้ทางกระทรวงการคลังได้มีเปรยๆออกมาก่อนหน้านี้นะคะว่าโครงการคนละครึ่งเฟสสามมาแน่เพราะว่าในส่วนของโครงการคนละครึ่งเฟสสามกระทรวงการคลังเคยออกมาให้ข่าวก่อนหน้านี้นะคะว่ากำลังเตรียมเสนอเตรียมมาตรการเตรียมหลักการทั้งสามเงื่อนไขไม่ว่าจะเป็นผู้ที่ได้รับสิทธิ์รวมไปถึงวงเงินที่จะใช้จ่ายแล้วก็วงเงินที่จะให้ใช้ในสิทธิ์หรือว่าเติมเงินเข้าไปให้นะคะในส่วนของคนละครึ่งเฟสสามนะแล้วก็ในส่วนของการใช้บริการร้านค้าต่างๆซึ่งแน่นอนในส่วนของบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือว่าถ้ามีการต่อคนละครึ่งจะรวมในส่วนของร้านบริการเข้ามาร่วมด้วยหรือเปล่านะคะเราก็ต้องมาติดตามในส่วนของครม.พรุ่งนี้ว่าจะนำเรื่องนี้คนละครึ่งเฟสสามพ่วงด้วยบัตรคนจนหรือว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเข้าไปด้วยหรือไม่นะคะแต่ในส่วนของข่าวหรือที่มีกระแสออกมาว่าโครงการเราชนะตอนนี้จะมีจากการต่อออกไปอีกสองเดือนรวมแล้ว หนึ่งหมื่นสี่พัน บาทอันนี้คือทางรัฐบาลยังไม่พูดถึงเรื่องนี้นะคะเพราะว่าโครงการเราชนะยังคงเดินหน้าโครงการปกติส่วนจะต่ออายุหรือขยายเวลาตอนนี้ยังไม่มีข่าวจากทางภาครัฐออกมา จึงอยากจะประชาสัมพันธ์ให้กับคุณผู้ชมทราบว่าถ้าหากคุณผู้ชมติดตามข้อมูลข่าวสารจาก ดับเบิลยู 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 ดอท เราชนะ ดอท คอม หรือว่าสถานีข่าวกระทรวงการคลังก็ได้ แล้วก็เพจสำนักงานเศรษฐกิจการคลังก็ได้จะทราบความเคลื่อนไหวของโครงการเราชนะได้ทันทีค่ะ ส่วนในเรื่องของกระแสข่าวนะคะ ที่ออกมาพูดถึงเรื่องบัตรคนจนว่าจะมีการต่อเยียวยาออกไปอีกเป็นระยะเวลา สาม เดือน แล้วก็จะมีการจ่ายเงินให้เพิ่มอีกคนละ สามพันห้าร้อย บาท แจกอีกคนละ ห้าร้อย บาทนะคะ รวมระยะเวลา สาม เดือน ถ้าหากต่ออายุไปจะได้รับอยู่ที่ เจ็ดพัน บาท แล้วก็ถ้าจ่ายอีก ห้าร้อย บาท ก็จะได้รับอยู่ที่ หนึ่งพัน บาท ถึง หนึ่งพันห้าร้อย บาท ก็ต้องมาติดตามการประชุมครม.ในวันพรุ่งนี้ว่าจะชงเรื่องนี้เข้าหรือเปล่า เพราะว่าโครงการจะสิ้นสุดวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้ค่ะ Esan Zap ก็เลยนำข้อมูลข่าวสารมาแจ้ง แล้วก็เรียนให้กับคุณผู้ชมทราบว่าตอนนี้กระแสตอนนี้มาแรงมาก ส่วนจะเป็นจริงหรือไม่เป็นจริง คุณผู้ชมรอการติดตามครม.ครม.อนุมัติเมื่อไหร่เรื่องนั้นถึงจะเป็นจริงเท่านั้นล่ะค่ะคุณผู้ชมก็เลยนำข้อมูลข่าวสารมาให้คุณผู้ชมทราบ หากชื่นชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่อง Esan Zap นะคะ เดี๋ยวเราจะเจอกันในคลิปหน้า ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามและสวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะคุณผู้ชม